สวัสดีครับคุณผู้ชมผม shonocha ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะอัพคลิปอีกคลิปหนึ่งก่อน แต่ว่าติดปัญหาตรงที่ ตัดต่อไม่เสร็จนี่แหละครับ แล้วก็บังเอิญว่าวันนี้เนี่ย trailer ตัวใหม่ของ Jurassic World Dominion เขาดัน launch ออกมาพอดีนะครับ กลายเป็นว่าผมเลยจะต้องขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันแบบสบายๆก็แล้วกันนะครับ ผิดถูกบ้างตามประสาแหละ แนะนำให้กินข้าวไปด้วยดูไปด้วยเพลินๆก็แล้วกันนะครับ โอเค เริ่ม ในตอนจบของ Fallen Kingdom เนี่ย โอเว่น แคลร์ เมซี่เขาออกเดินทางพร้อมกันนะครับ ทั้ง สาม คนมาปลูกบ้านหลังใหม่อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าถ้ามีหิมะขาวขนาดนี้ก็น่าจะอยู่ทางเหนือขึ้นมาหน่อย เมซี่ที่กำลังผ่าฟืนอยู่ๆก็หันหน้าไปมองอะไรบางอย่างนะครับ สีหน้าดูดูแปลกใจ แล้วก็ตัดมาที่โอเว่นบ้างนะครับ Triumph Scrambler คันนี้เป็นคันเดียวกันกับภาคแรกนะครับทะเบียนภาคแรกเป็น สองพันสิบห้า ตามวันที่เข้าฉายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นคือวันที่ สิบสอง มิถุนายนปี สองพันสิบห้า อ่ามาในส่วนของภาคนี้เนี่ยทะเบียนเป็นเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ แน่นอนว่าหนังภาคนี้จะ take place ขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าในส่วนของเดือนเนี่ย เป็นไปได้ว่าเดิมทีเนี่ยทีมงานอาจจะวางกำหนดฉายในเดือนสิงหาคม แต่ว่าสุดท้ายก็เลื่อนขึ้นมาเป็นเดือนมิถุนายนนะครับ ฉากนี้ด้านหลังมีแคลร์ที่ถือไม้กวาดอยู่ด้วย จากคำพูดของเมซี่ที่ว่าบลูมีลูกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย โอเค ผมคิดในมุมของเมซี่นะครับ คืออันนี้ผมพยายามจะหาข้อมูลประกอบนะครับ แต่ก็ยังไม่มีอันไหนที่มันระบุชัดเจน ถือว่านี่เป็นการคาดเดากันแล้วกันนะครับ สิ่งมีชีวิตที่ถูกโคลนขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเสียความสามารถในการสืบพันธุ์ไป ซึ่งเมซี่ก็อาจจะรู้อยู่แก่ใจก็ได้นะครับ ดังนั้นบลูที่เป็นโคลนเหมือนกันเนี่ย เธอก็ไม่น่าจะมีลูกได้หรือเปล่า ฉากนี้ผมคิดว่าบลูน่าจะพาลูกของเธอเนี่ยมาแนะนำตัวกับโอเว่นนะครับ ซึ่งเมซี่ก็ได้พูดขึ้นว่าลูกของบลูเนี่ยเธอเหมือนกับแม่เปี๊ยบเลย อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องของเหตุผลที่ทำไมสัตว์พวกนี้ถึงมีลูกได้ ก็รบกวนเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกัน อันนี้ฝากด้วยเพราะว่าผม ผมลืมจริงๆนะ ซีนที่เบบี้บลูถูกจับตัวไปเนี่ยโอเว่นเขาน่าจะเห็นพอดีนะครับ อืม ซึ่งเขาก็พยายามจะวิ่งตามไปแล้วแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆ ถัดมาบลูเหมือนจะกลับมาฟ้องโอเว่นนะครับ โอเว่นให้สัญญาว่าจะพาลูกของบลูเนี่ยกลับมาให้ได้ อันนี้ผมคิดว่าบลูน่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่า จริงๆเราควรจะแค่เอามือประกบกัน แต่ว่าเนื่องจากเธอแบมือไม่ได้นะครับ ซึ่งแทนที่เธอจะแค่เอามือแปะๆกัน เธอดันไปข่วนโอเว่นจนได้แผลใหญ่เลย อันนี้หยอกเล่นนะครับ จริงๆแล้วบลูก็คงจะโกรธมากที่ลูกของเธอเนี่ยถูกจับตัวไป ต่อมาเป็นแมนฮัตตันนิวยอร์กนะครับ ขวามือก็คือแม่น้ำฮัดสัน แม่น้ำนี้เคยใช้ขนถ่ายเมตันเกียเรของกองทัพนาวิกสหรัฐด้วยนะครับ ส่วนตึกสูงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็น One World Trade Center Building นะครับ ในฉากนี้มีเควสซันโคแอตลัสสองตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวที่กำลังบินอยู่ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอาจจะมองยากหน่อย อยู่บนยอดตึกนะครับ พวกมันก็น่าจะใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ทำรัง ฉากที่ดอกเตอร์วูกำลังนั่งคุยกับเมซี่เนี่ยเขาบอกเธอว่าเราทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เรานี่น่าจะหมายถึงทีมงานของไบโอซินนะครับ ที่ดอกเตอร์วูเนี่ยทำงานอยู่ ส่วนเรื่องใหญ่ที่ดอกเตอร์วูพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างอะไรที่มันเป็นอันตรายมากขึ้นมานะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเป็นฝูงแมลงขนาดใหญ่ที่เราเห็นใน trailer แรกนั่นแหละ ซึ่งผมพูดไว้ในคลิปที่กำลังจะอัพต่อจากนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ถามว่ามันมีความเป็นไปได้อื่นอีกไหม ถ้าเป็นเรื่องของไดโนเสาร์เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะครับ ปัญหานี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ในระดับที่มนุษย์อาจจะล้มตายเป็นจำนวนมากก็ได้ ดังนั้นคิดว่าแมลงน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนกว่านะครับ ยิ่งแมลงมีขนาดตัวที่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นนะครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเป็นสายพันธุ์ที่มันอันตรายเนี่ยมันอาจจะกินเนื้อเป็นอาหารก็ได้หรือว่าร่างกายของมันประกอบไปด้วยสารพิษหรือว่าเชื้อร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าไดโนเสาร์แน่นอน ส่วนเรื่องของการพูดคุยกับเมซี่เนี่ยบางที ดี เอ็น เอ ของเธออาจจะกุมความลับอะไรเอาไว้สักอย่างหนึ่งนะครับและมันก็อาจจะเป็นทางออกเดียวที่แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ฉากถัดมาเป็นนักปีนเขากับแองไคโลซอรัสสองตัวนะครับ ไม่น่าจะมีนัยยะสำคัญอะไรที่ซ่อนอยู่ ภาพของคอนโซลหน้ารถกับตัวของแกลิไมมัสสัก สองสาม ตัวเป็นภาพที่อืมค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันออกจะมืดไปหน่อย ส่วนเซราทอปเชียนในซีนนี้ที่เห็นชัดๆมีสองตัวด้วยกันนะครับ ซ้ายมือเป็นซิโนเซราทอปนะครับ ส่วนตัวด้านขวาคือนาซูโตเซราทอป ความชุลมุนแบบนี้เนี่ยอาจจะคล้ายกับ The Lost World ในตอนที่พวกของดอกเตอร์มาลคอมเนี่ยช่วยเปิดประตูที่ขังพวกไดโนเสาร์ออกมา ตอนนั้นก็จะมีไทรเซราทอปเป็นหลักนะมั้ง แล้วก็ตัวของสเตโกซอรัสนะครับ ซีนของดอกเตอร์มาลคอมเนี่ยย้อนกลับไปในภาคแรกนี่น้อยมากที่เราจะได้เห็นเขาคุยกับดอกเตอร์แซดเลอร์นะครับ คือมองแบบนี้ผ่านๆนึกว่าแกเป็นพระเอกได้เลยนะครับเนี่ย ชุดที่ใส่เป็นชุดสีดำประจำตัวของแกอยู่แล้วนะครับ น่าจะใส่มาตั้งแต่ ภาคสองมั้ง ส่วนด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นโกดังที่ใช้เก็บบางอย่างของไบโอซินนะครับ ซึ่งเลขศูนย์สามก็น่าจะเป็นลำดับของของโกดังนั่นแหละ ส่วนตัว เอ็น ดับเบิลยู น่าจะมาจากคำว่า North West นะครับ หรือว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซีนนี้มีตัวของ Ramsey Cole อยู่ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างร่วมมือกันแล้วล่ะมั้ง คือถ้าดูลึกๆเนี่ยเหตุการณ์นี้อาจจะอยู่ในช่วงต้นๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสีหน้าแต่ละคนเนี่ยก็ดูไม่ได้เคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น กรงหมายเลข สิบเอ็ด เป็นของคาโนทอรัสนะครับ ที่เปิดออกมาพร้อมกับตัวของอะโลซอรัส สังเกตดูจะเห็นว่าเขามันหักไปข้างหนึ่งนะครับ ส่วนที่มาที่ไปผมพูดไว้ในคลิปที่กำลังจะอัปโหลดวันถัดไปแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิม สิ่งที่เปิดกรงของ Atrociraptor เนี่ยแน่นอนว่ามันมันต้องถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยส่งมา แต่ว่ามันแปลกตรงที่ทำไมแต่ละตัวมันดูไม่สนใจมนุษย์ที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองเลยนะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะถูกโปรแกรมให้โจมตีเมื่อได้รับคำสั่งเท่านั้นก็ได้ แต่ว่าที่ผมรู้สึกสนใจมากกว่าก็คือตัวของตัวละครผิวสีที่ดูจากการแต่งตัวเนี่ยน่าจะ assume ได้ว่าเป็นแบร์รี่เพื่อนเก่าของโอเว่นนะครับ แล้วถ้ามันออกมาในรูปนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สองทางนะครับหนึ่งก็คือเขาเป็นคนดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เขากับทีมเนี่ยต้องมาเจอกับแรปเตอร์พวกนี้ ดูจากท่าทีที่กังวลพวกเขาอาจจะไม่เคยรู้จักพวกมันมาก่อนก็ได้หลังจากนี้ไปก็เดาได้ไม่ยากนะครับว่าจะโดนแรปเตอร์กลุ่มนี้เนี่ยรุมขย่ำแน่นอน ส่วนที่พวกมันไล่โอเว่นไปผมคิดว่าโอเว่นอาจจะดึงความสนใจของพวกมันไปเพื่อช่วยชีวิตแบร์รี่เหมือนกับที่เขาเคยทำไว้ใน Jurassic World ภาคแรกนะครับ ทางที่สองคือคนกลุ่มนี้เป็นตัวร้ายไปเลยได้รับคำสั่งให้ขนส่ง Atrociraptor กลุ่มนี้นะครับเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างนี่แหละส่วนตัวผมเดาไปว่าอาจจะเป็นข้อแรกมากกว่าฉากไล่ล่าในมอลต้าเนี่ยมีเพิ่มเข้ามาบางส่วนนะครับคือนอกจาก trailer นี้แล้วผมจะขอเพิ่มฉากไล่ล่าในมอลต้าเข้าไปอีกนะครับคุณผู้ชมจะได้ดูดูให้จุใจจนไม่ต้องไปดูหนังเรื่องนี้อีกแล้ว อันนี้ล้อเล่นนะครับ ส่วนฉากที่โดนงับเนี่ยในเวอร์ชันซับไทยไม่มี ซีนถัดมาเห็นแล้วนึกถึง Fallen Kingdom เหมือนกันนะครับคิดถึงฉากที่ภูเขาไฟมันระเบิดออกที่ท่าเรือมีแบคคิโอซอรัสตัวหนึ่งยืนมองมาที่เรือนะครับจากนั้นมันก็ค่อยๆล้มลงไปพร้อมกับควันแล้วก็ไฟ ผมคิดว่าซีนนี้น่าจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะครับส่วนสาเหตุเนี่ยอาจจะต้องการกำจัดพวกของตัวเองก็ได้ ทีนี้มาดูกันว่าในฉากนี้มีไดโนเสาร์อะไรกันบ้างนะครับ โอเคซ้ายสุดเป็น Brachiosaurus นะครับอืมเซราทอปเชียนที่เห็นน่าจะเป็นไตรเซราทอปหรือเปล่า กลางฉากมีเรดนอทัสอยู่นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นแกลิไมมัส จากนั้นถัดไปก็เป็นพาราซอโรโลฟัสนะครับตอนถัดมาเป็นซีนของแรมซี่โคซึ่งดูจากสีหน้าเขาค่อนข้างจะตกใจนะครับมีแสงสีส้มที่ตกกระทบตัวด้วยข้างหน้าของเขาน่าจะกำลังเกิดไฟไหม้อยู่ ซีนของด็อกเตอร์แซดเลอร์กับแคลร์เนี่ยเธอบอกว่าโลกนี้จะอยู่รอดได้ก็อยู่ที่พวกเราตอนนี้นี่แหละ ห้องนี้อาจจะเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าอาจจะเป็นห้องควบคุมอะไรสักอย่างที่มีความสำคัญนะครับอันนี้ผมดูจากแสงสีแดงๆนี่แหละครับ อ่าผมนึกถึงฉากสุดท้ายใน Fallen Kingdom นะครับ ฉากที่แคลร์จะต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยให้ไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ยตายข้างในอาคารหรือว่าจะปล่อยให้พวกมันออกไปอย่างโลกข้างนอก เฮลิคอปเตอร์ลำนี้น่าจะเป็นลำที่ดรแกรนต์เนี่ยนั่งมา ผมพูดไว้ในอีกคลิปแล้วเช่นกัน ฉากที่ดรแกรนต์พูดขึ้นมาว่าลูกของแรปเตอร์เหรอ คือผมไม่รู้ว่าผู้กำกับเนี่ยเขาจงใจให้มันออกมาแบบไหนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเพิ่งจะอ่านนิยายภาคแรกไป เขาบอกเอาไว้ว่าก่อนที่ดรแกรนต์จะมุ่งหน้าไปที่จูราสสิกพาร์คเนี่ยเขาเพิ่งจะขุดพบซากของเวโลซิแรปเตอร์วัยเด็กที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ดรแกรนต์เองก็ชื่นชอบมันมากเป็นพิเศษด้วย แล้วก็ตรงนี้ผมจะต้องขอเพิ่มข้อมูลในนิยายอีกนิดหนึ่งก็แล้วกัน คือดรแกรนต์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไดโนเสาร์แรกเกิดเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เลยเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ซีนนี้ถือว่าดักแก่มากนะครับ เป็นซีนที่ดรมาลคอมเนี่ยกำลังโบกคบไฟไปมา จะบอกว่าใครที่ทันดู Jurassic Park ภาคแรกเนี่ยจะต้องร้องอ๋อแน่นอนนะครับ คือมันเคยมีฉากหนึ่งที่ T-Rex เนี่ยกำลังจะเข้าไปทำร้ายเด็กๆนะครับดรมาลคอมเขาหวังดีก็เลยใช้พลุไฟเนี่ยโบกไปมาเพื่อจะดึงความสนใจจากมัน แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ ส่วนในภาคนี้เนี่ยผมคิดว่าจุดประสงค์ของแกก็ไม่ต่างไปจากเดิมหรอก น่าจะมีใครสักคนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับ และตัวเขาก็ต้องการเหมือนจะดึงความสนใจจากเจ้าตัวของจิแกนโตซอรัสนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยกลัวว่าแกจะต้องมาตายนี่แหละครับ ส่วนของไพโรแรปเตอร์ที่ดำน้ำได้อันนี้ผมพูดไว้อีกคลิปหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าคลิปนี้ผมขอข้ามไปอีกทีนึงนะครับ กลัวว่าคลิปหน้ามันจะดู มันจะดูซ้ำกันเกินไป โอ้โห ฉากนี้ผมผมชอบสุดนะครับ คือมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันมีว่ะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะครับ คือนอกจากฉากนี้จะรวมดรวูเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย ยังมีกระเป๋าปริศนาที่เขากอดเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญของของหนังเรื่องนี้ก็ได้ แต่ว่าที่มันน่าสนใจที่สุดก็คือลองมองไปที่ตาของแต่ละคนนะครับ ดรแกรนต์มองไปทางหนึ่งนะครับ ดรวูกับดรมาลคอมเนี่ยมองไปอีกทางหนึ่ง สามคนตรงกลางมองที่ด้านบนนะครับ ส่วนไมซี่มองไปทางขวา คุณผู้ชมคิดว่ายังไงมั่งครับ แน่นอน ฉากนี้มันคือการเผชิญหน้ากันของ T-Rex กับตัวของ Giganotosaurus นะครับ นี่จะเป็น boss battle ที่เรารอคอยมานาน ส่วนใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ย จะต้องไปลุ้นกันวันที่หนังฉายนะครับ อ่า ตรงนี้อีกนิดนึงก็แล้วกัน ส่วนตัวผมเนี่ยไม่คิดว่ามีแค่สอง ผมคิดว่ามีสาม ซีนที่แล้วเนี่ยผมว่าโคตรจะพีคแล้วนะ ซีนนี้ผมว่าพีคกว่า คำพูดของดรแกรนท์ที่ว่าสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ โอเค เรานึกถึงตัวอะไรดี คุณผู้ชมบางท่านอาจจะคิดว่าแกกำลังพูดถึงจิแกนโตซอรัสอยู่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยพอได้ยินคำว่าสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย ผมกลับคิดถึงตัวอื่นนะครับ คุณผู้ชมพอจะออกมั่งไหมครับ ผมให้เวลาคิดสามวินาทีก็แล้วกัน โอเค สไปโนซอรัส อียิปเทียคัส เป็นตัวที่ผมกำลังนึกถึงนี่แหละ มันคือไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จักนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วซีนนี้เนี่ยตัวที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสไปโนซอรัสนี่แหละครับ จากนั้นก็จะเป็นฉากไล่ล่าของจีก้าแล้ว โอเค ที่พูดมาน่าจะครอบคลุมทั้งหมดของคลิปแล้วนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างก็แล้วกัน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ดูนะครับ ขาดตกอะไรไปเนี่ยผมจะต้องขอโทษไปด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมตัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ มันน่าจะมีส่วนเติมเต็มให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมของหนังมากขึ้น ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ